คนน่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพันธุ์นะคะ มาดูพี่โจ้ทำกับข้าวนะคะ
อืม โอ้ลูกหนูไม่เคยใฝ่เลย เออ อืมเนาะคุณแม่เนาะช่างเขาเถอะแม่ช่างเขาเถอะอืม
ไปได้
ป้าถอนเอาไปให้พี่โจ้หน่อย
โอ้โห นี่ปลาเค็มใช่ป่ะเนี่ย เค็มไหม
ไม่รู้
ให้เขาไปเถอะแม่หนูถือว่ากรรมหนูเยอะไงให้เขาทำแล้วก็ให้เขาได้เงินใช้ไงถ้าเขาไม่สร้างถ้าเขาไม่หาเรื่องใส่หนูก็ไม่เขาไม่มีเงินใช้ไง อืมเอาแบบนี้เอา อืม ค่ะ แกงผักหวานใส่ปลาแห้งนี่พี่โจกำลังทำ
กำลังจะบด
ไม่มีหัวกระชายบ้านหนูไม่มีกระชาย ค่ะ
กำลังจะบดปลาแห้ง
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ ค่ะขอบคุณค่ะ สาธุ ค่ะค่ะ ทำไมกรรมของหนูเยอะจังพี่โจ
อืม
กรรมเยอะถ้าเราไม่จองกรรมเขาก็มันก็จะหวิดพ้นเอง
ใครคิดไม่ดีก็ให้มันพ้นไป
เออ
ยังรักกันอยู่หรือเปล่ามาเด้อพี่โจทำกับข้าวนะคะวันนี้แกงผักหวานใส่ปลาแห้งถ้าบ้านหนูนะที่แกงใส่เป็นโตเลยนะดูพี่โจเพิ่นสิตำปนนะคะนะ อืม แม่น้องไผ่ค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังจะบด
โอ้หนูดีใจนำ FC หนูเลยเนาะค่ะน้องผู้ใส่แลกใส่แลกกยาดอกเนาะค่ะเนาะบ่ต้องไปสนใจค่ะ คันบุญนี่ คันนูวิทย์ตรงนี้ไป เทวดาก็คือสิซองเห็นเนาะค่ะเนาะพี่โจ้สงสาร สงสารพระถิ่นเมืองนอนมีลุงมอกป้าโถน <laughs> เห็นพี่โจ้สงสารพระถิ่น
เอาไปเลี้ยงด้วยครับ
<laughs>
พระถิ่นมาเมืองนอนมามี ลุงมอกป้าโถนมาสร้างขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่ต่อยจ๋าค่ะ ซิเลอร์แม่น้องไผ่อยู่ซิเลอร์พี่ต่อยแม่ต่อยแม่น้องไผ่อยู่ซิเลอร์หนูคือไม่เห็นเราอ๋อคุณแม่หนูไม่เห็นคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มากินแกงผักหวานนะคะเด้อน้องพัดเก็บผักหวานมาให้พี่โจ้แกงนี่ วันนี้ฮะสิเฮ็ดหยังกินอีกกินแค่นี้บอก
แค่นี้แหละ
อันนี้ก็กินไม่หมดแล้ว
ต้มอึ่งก็กินอยู่2-3คาบนะคุณแม่เอ้ยแซ่บแซ่บ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตตกระกำลำบากพัดที่นาคาที่อยู่
<laughs> มาดูพี่โจ้พี่โจ้ร้องไห้แล้วเด้อ
<laughs> โอ๊ย
มาค่ะมา กุ้งจะ เอากุ้งจะไม่สด มันตายแล้วเมื่อเช้าน่ะ
โอ้ยวันนี้จะตำกับก้อยกุ้งด้วย
ใช่
คอยเห็นกุ้งบ่สดอยู่3
ใช่ใช่
ตัวเมื่อเช้านะมันกระโดดนะ
เออเอาออกมาเลยเอามาก้อย
จะคอยล่างแล้วล่ะ
ไปกุ้งเหรอแม่
ปักผักอีเสริมให้ได้อยู่เฮิร์นปะโนน
ใช่ เออเดี๋ยวค่อยไปเอาบ้านเขาก็มี
ผักอีเสริมบอก
ว่าถ้าเจ้าบ่บอกคอยกะคอยเซฟไป
ไป
เอาผักอีเสริมมันเป็นฮัลโหล
ได้มันนี่นะ
อยู่ไอ้นั่นเนี่ยอยู่กระถางแปลงหน่อไม้ฝรั่งน่ะอยู่ในใกล้ต้น
เอาผักป้อมไหม
ผักหวานน่ะ
เอาตัวใบกลมๆมาบอก
เออเออไปเก็บไป
ยังรักกันอยู่หรือเปล่า
เก็บเป็นไหมอ่ะ
แม่ต้องสอน
ขาวหมดแล้วพี่เอ้ย
อืม
ไม่เป็นไร
ก้อยกุ้งใส่มะกอกแซ่บแท้ดอกคอยสิบอกให้เด้อ
พี่
แม่ไปเอา
ถูกต้อง
แม่ไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวแม่ไปเอา เดี๋ยว
ผู้ใดสั่งกระแสก็สั่งแล้วเด้อค่ะขอให้ได้เงินหลายๆเด้อค่ะแล้วก็รางวัลที่หนึ่งก็เอามาให้หนู ซุ้มเจ้านะเอา อีกอย่างไปสวัสดีค่ะแม่กาญจนาค่ะแกงผักหวานเหรอเอาอีกแล้วนะคะนี่ผักหวานน้องพัดเก็บมานะคะคุณแม่นี่
กินผักเป็นท้องเขียวแล้วนะ
กินผักจนท้องเขียวแล้วพี่นอตพี่เอ นัตตี
นัดปอ้ง
พี่เป้ ทีมอมรินทร์นะคะเด้อมากินแกงผักหวานนะนัดโปงทอฟฟี่ทอฟฟี่อยู่กับน้องนัดบอกมากินแกงผักหวานเด้อ อย่าพูดป้า <laughs> คอยน้อยใจนะน้องกิ๊บ บางเทื่อคอยกระซิบเบาๆไงบางเทื่อมันก็แบบมันโดนใจคอยขนาด ค่ะเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งก็สิเป็นของคอยเนาะกิ๊บเนาะ น้องพี่ฝนเนาะ ขโมยขโมยขมเมาเลยเราตำพริกละเอียดไปเลยไปหาเลขวันไหนคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คุณแม่นึกว่าสิไปวันที่
วันไปวันที่ 14
วันนี้13
14พรุ่งนี้ 13น่ะไปปลูกมันเราจะไปไอ้นั่นเนาะ
ที่ให้หนูไป 13นะ มื้อวันที่เท่าไหร่
พรุ่งนี้14
โอ้พี่โจ
วันอาทิตย์
เออพรุ่งนี้13 พรุ่งนี้ 13
วันที่ 14นะวันอาทิตย์
หนูสิเฮ็ดงานทันอยู่บ่จักสิขายผ้าถุงจักสิปลูกมันจักสิไปหาหวยจักสิไปเก็บผักหวาน แยกล่างให้หนูเนี่ยคุณแม่โอ้ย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 เดี๋ยวน้องกิ๊บไป ค่ะ มวนจังอ๋อให้ไป13บอกว่าไป14บอก
วันเสาร์นะ
เมื่ออื่นสิได้ปลูกมันเลยบ่
สินดับนะพรุ่งนี้วันพาดับ
เปิดเอากอกเด้อ เพชรเพชรไปเอาน้ำมาให้ขวดไปลูกไป
เร็วๆ เอาน้ำในเพิงโต๊ะเด้อ
ยังรักกันอยู่หรือเปล่า อุ่นข้าวเหนียวไหม
อืม
ข่าวเฮาคือจังมันป่วยนี่พี่โจ
เออ คนก็จะไม่สบายนะ
ข้าวที่เอามาไง
เออก็นั่นแหละ
มันเป็นน้ำหนูนี่
ป้าถอนจะไม่อยู่ไม่ดีไม่สบาย เป็นออดออดแอดแอดใส่พาราลงไปในหม้อนึ่งเลย เอาจริง ใส่พาราลงดูดิ ข้าวมันไข่อ่ะ
มันคืออะไรข้าวเป็นไข้
ข้าวมันไม่สบายมันปั้นไม่ติด
มันสืบขาด
หนูกินเมื่อคืนนี้หนูได้หุบกิน หนูว่าจะไปเอาช้อนมาตักอยู่กลัวพี่ว่า
เอาไปให้ตาเอาไปให้ปู่ปะ
จะกินข้าวเจ้าเหรอ
หมูสัญญา
ไปให้ป้าเร็ว
จะสิพาเอิญปู่เขาก็เอิญพี่โจเลยเนาะสิพาเอิญปู่กับสิปู่
ค่อยน่ะเรียกปู่ น้ำเพชรน่ะเรียกป้า
ตรง
เอาไปให้ปู่ไปที่ปะตอน พอพิจารณาตัวเองนะพี่โจ
ถ่ายคลิปก่อน
ป้าถอเรียกเมื่อกี้เอาไปให้ปู่ไปน้ำนะ พอพิจารณาตัวเองแล้วนะ ติดปากกับหนูไง
รับรอง
รับรอง จูบเล็บแน่นอน ใช่ปะ
แกงถ้วยเดียวเด้อไม่แกงหลายถ้วยนะ
ครับ
ทำแบบ กินแบบเออใช่
ทำแบบเอารอบเดียวจบเลยนะเราไม่ต้องกินหลายครั้ง
น้ำเพชร เออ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 
มันร้อนๆหนาวๆเนาะร่างกายเราก็
ข้าวเหนียวเราก็กินสองคนนี้ไม่ใช่เหรอป้าถอน
ไม่ต้องนึ่งใช่ไหมกินข้าวเจ้าเลยเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้ไว้นึ่งเช้าหรอ
เหรอ กินข้าวเจ้าไปเลยเหรอ แล้วแต่
ค่อยหุงเยอะอยู่
เออ
แล้วก็บี้ไว้ก่อน
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็ดูว่า
คุยกันเองนะคะเด้อโอ้โหบอกคอมเมนต์มาหรือเปล่านี่โอ้ขอโทษค่ะคุณแม่โอ้ยน้องขมิบมาเดี๋ยวพี่ช่วยดันค่ะขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
มีคนโทร
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์
ถามว่าใช่ขมิบ
กดแชร์ให้น้องพัดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ถามกุมารข้างๆไป